สวัสดีครับผมนะครับพบพ้อกับรายการฮักเด้ออีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับผม
สวัสดีค่ะ
รายการที่มีแต่แนวความแซ่บความอร่อยความนัวนะครับในรายการนี้นะครับผมอาหารทุกอย่างนะครับผม
มื้อนี้เรามีเมนูหยังมาเสนอ
วันนี้ก็คือมี อ่อมเครื่องในไก่ นี่ครับผมเครื่องในไก่แล้วก็จะมีไข่อ่อนนะพวงไข่อ่อนนะครับ นี่แหละ พวงไข่อ่อนแล้วมีไก่ผมครับไก่บ้านเป็นไก่บ้านพี่น้องนี่แหละแซ่บๆนี่ นี่เลยครับผมนี่แหละ
เฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่งเดะแต่ว่าบ่มีถ้วย
อืม เออนี่ละอ่อมพวงพวงไข่เนาะเอานี่ละกิ่งซ้ำนี่ละไข่ นี่พี่น้องมานะครับผมแซ่บๆนำกันนะครับ
ไก่
ถือผ้าเข่าถือกล้องเข่าถ้วยจานนะครับมานั่งกินนำกันแซ่บๆนะครับเนาะเอามานำกันครับผมเอา
ใส่ละข้าว
นี่ละเอา โอเคครับผมมาแซ่บๆนำกันพี่น้องนะครับกับรายการฮักเด้ออีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผมมา
เฮ็ดหม้อบักใหญ่หนึ่ง
แซ่บๆมาอืม หม้อใหญ่ๆเลยครับผมนี่ล่ะเหลือหลาย นะครับผมอืม อืม
มันถ้วยมันน้อยเนาะ
อืมพูดนะ อืม ผักเครื่องเคียงเฮาก็หลายอย่างครับคือเก่า มีหลายอย่างเลยอืม เอาสวนผักนะครับมาลงไว้นี่หมดอืม
จ้ะ
อืม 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 แซ่บๆคือเก่า
อืม
ไก่บ้านครับ ฮะ อืม ฟินเลยบ่ อืม เรดิต อืม แซ่บคือเก่า เฮ็ดมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้น สุดยอด
บ่ว่าแล้วนะ
อืม สูตรใดก่อนมีสูตรอยู่บ่
บ่
อืม บักบวบ อืม อืมบวบ แรดิต <laughs> อืม อืม อืม
อืม
มาครับมา เครือม่วง โอ้
สองเนาะ เอ้า
กินยากเลยพี่น้อง
ใครคือกันเลยมัน
ซื้อไก่ จานหนึ่ง ห้าสิบบาท
แบบเขาเฮ็ดไปเรียบร้อยเนาะ
อืม ตัดหั่นสับไว้ แล้วก็พวงไข่อีกห้าสิบบาทครับผม พวงไข่มาอ่อม อืมเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้
กินแต่ตำคือเก่าคือเก่าแล้วก็เบื่อเนาะ
ใส่แน่ อืม เปลี่ยนเป็นอ่อมเป็นแกงมึง เป็นอ่อมเป็นแกงน้ำแซ่บๆอืม อุ้ยไข่ โอ้นะ ไข่ครับผม เข้า ล้อจะเป็นไร
บ่รอแล้ว เม็ดบักใหญ่หนึ่ง
บือซะก่อน อืม
ตักใส่ถ้วยหน่อยมาจำอ่อม
แซ่บดู
อืมแซ่บอยู่
แซ่บบ่ ฮะ
แซ่บ บ่แซ่บข้อยคือสิกิน
อืม โอ้เขือ ขัดเลยบ่เนาะ เห็นแนวใดล่ะบัด
เอามาข้อยสิกัดให้
คุยพักกันนะ อืม จับ จำน้ำ อืม เกลือครับ แซ่บๆ อืม อืม ดี เอาแล้วกัน
เบิ่ง <laughs> สิกินเด้กันมาคัก มาคักแน่ โอ้
อืม
มาแซ่บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
อืม อ๋ออิ่มเหรอดิ
อิ่มแล้ว
อืมกินได้ไง
โอ้ย ข้าวเหนียวได้นี่เพราะมันข้าวเจ้า
อืม
กินตั้งหลายรอบเนาะ
อืม
กว่าสิแล้วกว่าหม้อนี่สิแล้ว
อืม
กินนั่นกินนี่โรตีก็กินไป
อืม
กินข้าวเหนียวนี่มันแบบว่ามันอยากนอน
โอ้สำหรับเมนูมื้อนี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องนะครับผมนี่แหละเป็นอ่อม
แบบแซ่บ
อ่อมพวงไข่นะครับผมใส่อัน ตอนมันนำใส่เนื้อมันนำนะครับไก่บ้านนะครับผม
อ่อมใส่บักเขือ
แซ่บๆเนาะ อืม อืมฝีมือแม่ครัวเราครับผมอ่ะ นะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับ ฝากไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะออกก่อนออกจากบ้านนะครับผมใส่แมสนะครับผม ผ้าหน้ากากอนามัยเนาะครับเนาะอ่ะ นะครับผม ก่อนออกจากบ้านล้างเจลล้างมือให้สะอาดนะครับผมโดยแอลกอฮอล์เนาะครับเนาะ อ่าเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับปราศจากโรคภัยนะครับสุดท้ายนี้นะครับฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสุดท้ายนี้อย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะครับผมให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองครับผมฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ม